ถึงแล้ว
เย้
<laughs> อีกคนนึงอยู่ไหนคะ เย้
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาเที่ยวน้ำหนาวกันนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ มันก็เป็นอำเภอหนึ่งของเพชรบูรณ์แหละ แต่ว่าอาจจะไม่บูมเท่าเขาค้อภูทับเบิกอะไรอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะยังไม่เคยมา ที่เที่ยวแรกของเราก็คือสวนสนบ้านแปลก แต่ว่ามันปิด อันนี้เป็นที่ที่สอง เราอยู่ไหนคะ เอาไม่มีคนตอบนะคะ <laughs> จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกถ้ำผาหงส์ แต่ว่าเราก็มาตอนแดดร้อนๆแบบเนี้ย แต่เราจะไม่อยู่จนถึงพระอาทิตย์ตก ก็คือวิวมันสวยนะคะ แต่ว่ามันร้อนแดด เว้ย <laughs> หิน เห็นวิวไหมอ่ะ ไม่เห็น
ได้เลยเนาะเทียบอันนั้นไม่ติดเลยอ่ะ
ไม่เทียบกับภูนาคาไม่ได้เลยถ้ำนาคา
เออนาคานะโหดมาก
ถามความรู้สึกค่ะ
จิบจิบค่ะ จิบจิบเลยเบาๆ
เมื่อกี้เหงื่อแตก เจอลมเย็นๆ
นึกว่าอาบน้ำค่ะนึกว่ามาอาบน้ำ
<laughs>
กิจกรรมของคนคูล
มันเป็นทริปของสามสาวโสด <laughs> สามสาวโสดนะคะ
โสดจริงๆโสดแท้อยู่ฝั่งนี้นะคะ
ศูนย์อะไรนะ
ฝั่งไหนนะ โสดแท้ที่ฝั่งไหนนะคะ
อยู่ทางนี้ค่ะ
ถึงที่พักแล้วนะคะ พักที่บ้านไร่เก็บตะวัน ที่บ้านสีขาวตรงนี้ อันนี้คือระเบียงของห้องแล้วก็ กำลังจะเตรียมทำหมูกระทะนะคะ ตรงนี้ เมื่อวานเป็นสายผจญภัยวันนี้เป็นสายคาเฟ่นะคะ ถ่ายรูปอยู่นะคะ
ด่าคือ
วิวดีนะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวผาคิงคองนะคะ มันก็จะเป็นจุดที่แบบ มองเห็นผาข้างหลังเป็นรูปคิงคอง เห็นไหมอ่ะ ในนี้อาจจะดูไม่ออก เป็นแบบคิงคองนอนอยู่ หนาวนี้ที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์ กำลังจะไป แคนยอนนะคะ แคนยอนน้ำหนาว อันนี้ทาง ถึงแล้ว แคนยอนน้ำหนาวนะคะ ฝนตกเบาๆ <laughs> ตึงเอามาไม่เห็นคน สวยมากเลย มันจะเป็นหน้าผารูปครึ่งวงกลมที่แบบ เป็นอะไรอ่ะ เป็นชั้นหินทรายที่ยกขึ้นมาจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ค่ะก็ขอจบคลิปน้ำหนาวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย